Ground team requesting flyover.
U A V entering the A O. Headed your way.
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Call of Duty Warzone วันนี้เราจะมาทำคลิปแนะนำการแต่งปืน AK 47 ให้เป้านิ่ง แรงดีดน้อย ขึ้น scope ไว แต่งแบบนี้มีอยู่จริงนะครับสำหรับ AK 47 เอ้ย สี่สิบเจ็ด คลิปนี้จำเป็นมากๆสำหรับผู้เล่นที่เพิ่งหัดเล่นใหม่มาไม่นานนะครับ เพราะความรู้ที่ได้มานี่มาจากประสบการณ์ล้วนๆเลย ตายมานับไม่ถ้วน ดูคลิปนี้จบแล้ว ผมมั่นใจว่าจะต้องเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมแน่ๆเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ทำคลิปเยอะมากสำหรับเกมนี้ ทางการแนะนำการแต่งปืน หรือว่าการแนะนำการเล่นสำหรับผู้เล่นมือใหม่ ที่เริ่มจากศูนย์ หรือว่าการแต่งปืนต่างๆ และก็จะคอยอัปเดตมาให้เรื่อยๆเลยนะครับ คุณผู้ชมจะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับผมถ้ากดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ผมเคยหมดหวังกับปืนนี้ไปแล้วบอกตรงๆ แต่พอได้มาลองเล่น จริงๆจังๆ และลองแต่งแบบจริงๆจังๆ สุดท้ายก็กลับมาใช้อีกจนได้นะครับ แต่พูดถึง AK 47 ไม่ใช่ สี่สิบเอ็กซ์ ครับ แน่นอนครับ เราต้องนึกถึงปืนที่เกือบจะแรงที่สุดในบรรดา Assault Rifle แต่ก็ไม่ค่อยมีใครจะหยิบมาเล่นสักเท่าไหร่นะครับผม เพราะอะไร อย่างที่รู้กันดีครับ แรงดีดปืนสูงมาก แล้วก็ fire rate ต่ำ ถ้าใส่ scope ไกลๆนี่จอสั่นจนศัตรูหายไปได้เลยในทีเดียว ถ้าแต่งเทหมดหน้าตักไปที่การทำให้ปืนนิ่ง สุดท้ายก็คือจะยก scope ช้า จะวิ่งช้า แล้วก็จะทำให้ kill ไม่ค่อยได้เพราะว่ายกปืนไม่ทันนะครับ คนเลยนิยมไปเล่น เอ็ม โฟร์ เอ วัน หรือว่า Galil ซะมากกว่านะครับ แต่คลิปนี้แก้ปัญหานี้ได้ ถ้าใครแต่งตามคลิปนี้แล้วอาจจะเปลี่ยนใจแล้วติดใจในความแรงของ AK เขาก็ได้นะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องการแต่งปืนกันดีกว่า อาจจะนานไปสักหน่อย ต้องขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะครับ ถ้าใครพอรู้เรื่องพื้นฐานมาอยู่บ้าง เพราะมันอาจจะละเอียดไปสักหน่อย เพราะอยากให้คุณผู้ชมที่เป็นมือใหม่ฟังรู้เรื่องไปด้วยนะครับ สำหรับการแต่งปืนแบบนี้จะเน้นไปที่ทำให้เป้านิ่ง ยกไว และมีแรงดีดน้อย เหมาะสำหรับโหมด Battle Royale มากๆนะครับ เพราะว่าเราจะปะทะกันที่ระยะกลางซะส่วนใหญ่ เดี๋ยวเรามาเริ่มด้วย Muzzle หรือว่าปากกระบอกปืน แน่นอนครับ ต่อให้แรงแค่ไหน ถ้าขึ้นจุดแดงใน minimap ก็อาจจะโดนมือที่ สาม มือที่ สี่ ซ้อนก็ได้นะครับ ผมแนะนำ Lightweight Suppressor ปากกระบอกอันนี้จะทำให้ Sound Suppression หรือก็คือจะมีคุณสมบัติเก็บเสียง ซึ่งถ้าของแต่งปืนชิ้นไหนขึ้นว่า plus Sound Suppression ก็จะเก็บเสียงนะครับ เก็บเสียงในที่นี้คือ ยิงแล้วไม่แสดงตำแหน่งจุดแดงๆขึ้นใน minimap ของศัตรู แต่ถ้าใครหูเทพก็เรียบร้อยอยู่ดีครับ โดนเจออยู่ดี แต่ว่าปืนนี้จะลบ Damage Range หรือก็คือยิ่งยิงไกลมากเท่าไหร่ damage จะลดลงมากเท่านั้น ซึ่งทุกปืนก็จะลด damage ลงอยู่แล้ว ถ้าปะทะกันตรงๆ ก็ได้เปรียบแน่นอนนะครับ ที่ผมเลือก Muzzle อันนี้ก็เพราะว่าถ้าเป็น Muzzle อันอื่นอย่าง Tactical Suppressor หรือว่า Monolithic Suppressor ที่มีคุณสมบัติเก็บเสียงเหมือนกัน มันจะทำให้ยกปืนช้าลงนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องการ เราต้องการบวกกันที่ระยะใกล้และระยะกลาง ถ้าใช้อันอื่นที่มันยกปืนช้าอาจจะมีผลในการยก scope ตอนเจอศัตรูก็ได้นะครับ ไปกันต่อกันที่ชิ้นที่สอง Barrel คือกระบอกปืน ผมแนะนำ ยี่สิบสามจุดศูนย์ อาร์ พี เค Barrel สำหรับกระบอกปืนอันนี้ หนึ่ง ปืนจะเพิ่ม Damage Range หรือว่า Damage ในระยะไกลแทน Muzzle อันเมื่อกี้ที่เราลดไปนะครับ สอง Bullet Velocity กระสุนจะวิ่งไปหาเป้าหมายเร็วขึ้น แต่ไม่ได้หมายถึงอัตราการลั่นกระสุนนะครับ อันนั้นจะเป็น Fire Rate สาม เพิ่ม Recoil Control ควบคุมการสะบัดของปืน หรือก็คือจะทำให้แรงดีดปืนน้อยลงนั่นเอง หรือก็คือการแต่งชิ้นนี้จะทำให้ปืนนิ่งที่สุดในบรรดากระบอกปืนนั่นเอง แต่ว่าจะทำให้ขึ้น scope ช้าลงและวิ่งช้าลง เนื่องจากกระบอกยาวๆของปืนนั่นเอง คุณผู้ชมจะสังเกตได้เลยนะครับว่ากระบอกปืนยาวเกือบทุกปืนจะลด mobility จะขึ้น scope ช้า หรือไม่ก็จะวิ่งช้าลงเกือบทุกปืนแน่นอน ไปต่อกันที่ชิ้นที่สาม Under Barrel ก็คือใต้กระบอกปืน ผมแนะนำ Tactical Foregrip เช่นกันครับ ลดแรงดีดปืน เป้านิ่ง และแน่นอน ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ ทีนี้เราก็ได้ สอง ชิ้นที่เป็นคุณสมบัติเป้านิ่งมาแล้วนะครับ ต่อไปผมขอข้ามไปที่ชิ้นที่ สี่ ด้ามท้ายปืนนะครับ ผมขอแนะนำ Skeleton Stock แต่งชิ้นนี้จะทำให้วิ่งเร็วขึ้น และขึ้น scope ไวขึ้น ถ้าถามว่าทำไมไม่ใช้ No Stock ไปเลย บอกเลยครับ ลองใช้แล้ว เป้าจะดีกว่าเดิมเยอะมาก ซึ่ง Skeleton Stock นี้ตรงกับคุณสมบัติที่เราต้องการมากที่สุดเลยนะครับ เพราะว่ามันจะทดแทน สอง ชิ้นก่อนหน้านี้ที่เราแต่งให้เป้านิ่ง แต่ว่าจะยกช้านะครับผม ไปต่อกันที่ชิ้นสุดท้ายชิ้นที่ ห้า แน่นอนครับ scope ปืน เอ เค ผมไม่แนะนำให้ใช้ scope คูณ สาม ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าถ้า เอ เค ได้ใส่ scope คูณ สาม ขึ้นไปเมื่อไหร่ หน้าจอของคุณผู้ชมจะสั่นไปทั้งจอเลยนะครับ และจะสูญเสียโอกาสในการ kill แน่นอน เพราะว่ามองไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ศัตรูหายไปไหนไม่รู้เลย ถ้าสมมติเจอศัตรูที่พลิ้วๆหน่อยนะครับ ได้เคาะสามนัดแรกนัดที่สี่ก็วิ่งไปไหนแล้วครับไม่รู้ ผมขอแนะนำให้ใช้เป็น Gemini Reflex หรือว่า Monocle Reflex Sight ที่จะทำให้เรายิงได้ทั้งระยะใกล้ และก็ระยะกลางอีกด้วย ส่วนถ้าถามว่า สอง อันนี้แตกต่างกันไหม ตอบให้เลยครับว่าแทบไม่แตกต่าง สามารถเลือกใช้ได้เลย แล้วแต่ความชอบเลยครับ แต่ส่วนตัวผมชอบ Monocle Reflex Sight มากกว่า เพราะว่าระยะ scope จะ clean และกว้างกว่านะครับผม จบแล้วครับสำหรับการแต่งปืน เอ เค ถ้าคุณผู้ชมถามว่า เฮ้ยพี่ ทำไมไม่ใส่เพิ่มกระสุนเป็น สี่สิบ หรือ เจ็ดสิบห้า นัดล่ะครับ มันโหดกว่านะ บอกเลยครับ สามสิบ นัดก็เพียงพอแล้วสำหรับการคิวสองคนสบายๆ ถ้าเรายิงลั่นเข้าหัวสักนัด สอง นัด และนัดอื่นๆโดนตัว สองศพสบายๆครับ นอกเสียจากคุณผู้ชมจะเป็นสายเถื่อนมาก ใส่ เจ็ดสิบห้า นัดแทนสต็อก แต่นั่นก็จะทำให้เรายกปืนช้าขึ้นไปอีก วิ่งช้าลงไปอีก รวมถึงทำให้ปืนดีดกว่าเก่าเยอะมากนะครับ ถ้าเราเพิ่มกระสุน ต่อให้มีร้อยนัด ยกไม่ทันยังไงก็ตายครับ หรือว่าต่อให้มีร้อยนัดแคมป์และค้ำอยู่ในบ้าน นิ่งๆ รอยิงร้อยนัด เจอทีมโปรโปสักหน่อย รู้ว่าเราแคมป์อยู่ในบ้าน โยน stun มาลูก แฟลช ซี โฟ มาอย่างลูกแล้วก็ชาร์จ ยังไงก็ล่วงแล้วก็ง่วงได้นะครับ เอ้ย ยังไงก็ง่วงแล้วก็ล่วงได้นะครับ เน้นไปที่เสถียรภาพของปืนดีกว่า ยกไว ยิงไว คิวไว ถ้าเราฆ่าได้สักสองตัว reload ยังไงก็ทันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปการแต่งปืน AK สี่สิบเจ็ด ให้เป้านิ่ง ดีดน้อย ยกไว ใครที่อยากให้ผมแนะนำการแต่งปืนอะไร ก็พิมพ์มาได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะครับ ผมจะรีบทำผลงานออกมาให้เร็วที่สุดเลยนะครับ หรือถ้าผมคนนี้ขาดตกบกพร่องตรงไหน ผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และคอมเมนต์ด่าได้เต็มที่เลยนะครับ ว่าเฮ้ย พี่ ไอ้คำเนี้ยมันอ่านอย่างนี้ แปลผิดนะ ทางทหารอ่านศัพท์แบบนี้นะพี่ ออกเสียงแบบนี้นะครับ ไม่โกรธได้แน่ครับ เพราะนั่นหมายความว่าคุณผู้ชมจะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องแน่นอนครับ ดีใจที่คุณผู้ชมชมคลิปมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมBoonBooเกมมิ่งขอลา ขอกราบลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ จะรีบหลับไปไหนล่ะ
Hostile dropping into the area. Watch the skies. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Hostile dropping into the area. Watch the skies.